กินเนี่ย มันมีเห็ดชนิดหนึ่งที่ตั้งชื่อว่าถั่งเช่า
อ๋อ คือไอ้เจ้าจามารีเนี่ยก็ไปทาน
อ่า พอทานปุ๊บเนี่ย
โดนเห็ดเข้าไป
เห็ดเนี่ยมันจะต้นสูงนิดเดียวเองนะประมาณ สองสาม นิ้วเท่านั้นเอง
ไม่สูงมากสังเกตอาจจะไม่ค่อยเห็นถ้าเราเดินผ่านอ๋อมองไม่เห็นเท่าไหร่
อ่าถ้าสังเกตหญ้ามันจะคลุมหมดจะมองไม่เห็น นะเห็ดนี่บางคนก็เรียกว่าหน้าหนาวเป็นหนอนหน้าร้อนเป็นหญ้า
หน้าหนาวเป็นหนอนหน้าร้อนเป็นหญ้า
ครับคือมันอย่างนี้
แสดงว่า
ประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ค่ะ
ก่อนจะหิมะลงเนี่ย
ค่ะ
มันจะปล่อยกลิ่นออกไปแล้วมีหนอนชนิดหนึ่งนะฮะที่ชอบกลิ่นนี้มากก็จะมารุมกิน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 
ไอ้เจ้าหนอนก็มาลุมทานเห็ดถังเช่านี่ล่ะ
อ่า อ่า อ่ากินกินกินจนอ้วนจนเต็มตัว
โอ้
หิมะก็ลงพอดี
หิมะลง
พอหิมะลงหนอนตัวนี้ตาย
อ๋อ
พอตายพอเดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยมันก็จะงอกจากตัวหนอนขึ้นมาอีกผลัดกันกิน
ผัดกัน
เอ่อเพราะโครงสร้างยังข้างล่างนี่ยังเป็นตัวหนอนที่ที่ดินถมทับเนี่ยนะ
อ๋อเหมือนเป็นระบบนิเวศอะไรต่างๆ
เอ่อเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะไปเก็บเนี่ยเขาจะค่อยๆคลานค่อยๆแหวกเหมือนกับที่เราหาหอบนหัวนี่ค่อยๆแหวก
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยคุณผู้ชมค่ะเอาบนหัว
นะ ครับ จะจะเดินย่ำไม่ได้หักเลยพอหักปุ๊บเนี่ยราคาตกจากกิโลละล้านเนี่ยก็จะเหลือกิโลละห้าแสน
ค่ะ โอ้ my god นี่คือกิโลละล้านเหรอคะ
ครับ
ในผลิตภัณฑ์ของเรามีเห็ดถังเช่ากิโลละหนึ่งล้านอยู่
คือ คือถ้าเรานำเข้าจากประเทศจีนโดยตรงที่เป็นของแท้เลยเนี่ยที่ที่มีทั้งโครงสร้างตัวหนอนและหน่อเห็ดที่ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กิโลละเป็นล้าน
ไอเห็ดถังเช่านี่ปลูกในเมืองไทยได้ไหมคะ
อ่าต้องต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เย็น
ดิฉันจะได้ไปเตรียมพื้นที่ที่บ้านไว้เผื่อจะได้สักล้านสองล้าน
ครับ ต้องเพาะในตู้เย็น เท่านั้นถึงจะได้
<laughs> อ๋อต้อง ในตู้เย็นด้วย
ครับ
นะคะ
เห็ดตัวนี้มีคุณสมบัติก็คือ มันทำให้ปอดมีการขยายตัวเต็มที่ถุงลมปอดสมมุติว่ามันมันมันอ้าสุดได้แค่นี้ทุกวันนี้มันอ้าได้นิดเดียวมันเลยดูดอากาศออกซิเจนได้ไม่เต็มที่ก็เลยส่งผลให้มีเชื้อโรคเพราะในอากาศนี้มีเชื้อโรค
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
เราหายใจเข้าไปมีเชื้อโรคเต็มปอด
ใช่แล้ว
ซึ่งถ้าเราหายใจเต็มปอดทุกครั้งเช่นเราไปวิ่งไปออกกำลังกายเชื้อโรคจะตาย
อ่า
แต่ถ้าเราหายใจปกติไม่มีการเคลื่อนไหวเลย
ไม่มีการเบิร์นเลยอะไรอย่างงี้
เชื้อโรคก็ไม่ตาย
ไม่ตาย
พอกินตัวนี้มันเหมือนพาให้เราไปวิ่งทางปอดเต็มที่ทางถุงลมปอดเต็มที่เชื้อโรคทุกชนิดในโลกนี้เขาจะกลัวออกซิเจน
อ๋อ
มันทำให้เชื้อโรคตายนะพอเชื้อโรคตายปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งให้ไตฟอกทิ้งทันทีเพราะมันเป็นเชื้อโรค
ค่ะ
นั้นปัสสาวะจะออกสีเหลืองมันเลยเป็นการฟื้นฟูไตไปในตัวการได้ทานเห็ดถังเช่าเนี่ยหนึ่งเชื้อในปอดตายหมด
อืม ค่ะ
นะแล้วก็มีการขับมีการฟื้นฟูไต
ค่ะ
ทำให้เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
อ๋อ มีส่วนด้วย
ทีนี้ วิธีดูว่าคนนี้มีเชื้อหรือไม่
ค่ะ
บางทีเชื้อเนี่ยก็มันอยู่ในปอดเราไม่รู้ตัวเพราะมันยังไม่ออกฤทธิ์มันร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่แต่มันซ่อนตัวเรียบร้อยแล้วมันเป็น
ใช่ ค่ะ ค่ะ แอบไปแล้วซ่อนไว้แล้ว
มันเหมือนกับไส้ศึกซ่อนตัวแล้วคนจะเป็นเอดส์ไม่ได้ถ้าไม่เป็นภูมิแพ้มาก่อนเป็นวัณโรคเป็นโรคอื่นๆที่เป็นโรคติดเชื้อทุกชนิดจะเป็นไม่ได้ถ้าไม่เป็นภูมิแพ้มาก่อนทีนี้บางคนยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองมีเชื้อ
อืม อ๋อ ใช่ อย่างเช่นหนูเป็นต้นเนี่ย หนูไม่รู้เลยว่าในร่างกายหนูจะมีเชื้ออะไรบ้างหรือเปล่า
ครับ คือเชื้อโรคทุกชนิดกินอาหารเหมือนเราเลยโดยเฉพาะกรดอะมิโนเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเราขาดกรดอะมิโนเนี่ยกล้ามเนื้อจะนิ่มหมดแล้วกล้ามเนื้อจะเล็กลงเล็กลง
เหรอคะ อ๋อ อุ๊ย
นะกล้ามเนื้อเล็กลงเพราะถ้าเรา
เข้าเข้าเข้าข่ายความเสี่ยงหรือเปล่า
ถ้าเราไป
<laughs> รู้สึกว่าเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆค่ะ
จับนะขอโทษนะจับที่แขนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเนื้อเรายุ่ย ของเราไม่ยุ่ยฮะไม่ใช่ถ้าเนื้อเรานิ่มยุ่ยนั่นเรามีเชื้อภูมิแพ้แน่นอนอ่าหรือเราไปทานอาหารประเภทเบิร์นกล้ามเนื้อแล้วไม่ได้ผล
ยุ่ยไหมคะ อ๋อไม่ยุ่ยอุ้ยตายปลอดภัยค่ะ ค่ะ อ่า
คนอื่นทานแล้ว ได้ผล
ค่ะ
ถ้าเราทานแล้วไม่ได้ผลแต่คนอื่นทานได้ผล
อืม
นั่นแสดงว่าเรามีเชื้อเพราะขั้นตอนการทำงานต้องฆ่าเชื้อให้ได้ก่อน
ต้องข้ามเลย
ถ้าเราไม่ฆ่าเชื้อเรากินเข้าไปเท่าไหร่ตัวเชื้อโรคกินหมด
ค่ะ อ
นะก็คือมันชอบกินกรดอะมิโนซึ่งตับอ่อนเป็นตัวผลิตส่งมาให้ถ้าเราไม่รีบฆ่าต่อไปตับอ่อนทำงานหนักทุกวันผลิตมาเท่าไหร่โยนทิ้งหมดผลิตมาเท่าไหร่โยนทิ้งหมดเนี่ยคือเชื้อโรคกินหมดเนี่ย
ืม อืม
ต่อไปเราก็จะเป็นโรคเบาหวานถาวร
อืม
นะครับเพราะใครที่ชมรายการอยู่ถ้าเรารู้สึกว่าเรากล้ามเนื้อนิ่มยุ่ย
ใช่
หรือคุณรู้ตัวเองนะหกตัวนี้ถือว่าเป็นการผสมสูตรเพื่อให้ระบบกลไกของร่างกายทำงานแบบไม่เหนื่อยตัวนี้ทำงานส่งตัวนู้นตัวนู้นทำงานได้ต่อ
อืม ค่ะ
ไม่ไปโหลดตัวใดตัวหนึ่งเพราะหลายคนกินตัวนี้ได้ผลแต่คนนี้กินไม่ได้ผลเพราะการแก้ที่ร่างกายต้องแก้ที่ระบบโดยเฉพาะระบบชุดแรกก่อนคือตับเพราะการการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือยาก็แล้วแต่เราต้องเช็คร่างกายลูกค้าว่าเขาเป็นอะไรกันบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
และต้องส่งตัวไหนก่อนซึ่งเป็นการแก้โรคที่ต้นตอวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่ได้กินถั่งเช่าทุกวันทุกวันนะแค่วันละเม็ดนี่นะ
ค่ะ
ถั่งเช่าเป็นสมุนไพรชนิดเดียวที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้านายมัน
ทำไมคะ
พอเรากินเข้าไปเปรียบเราเป็นเจ้านายจะคอยปกป้องฆ่าเชื้อแล้วก็เบิร์นกล้ามเนื้อให้เรา
อ๋อ
นะ
โอ้ดีดีดี
ถ้าเราได้ทานถั่งเช่าทุกวันเนี่ย คือคนละเรื่องกับเพื่อนเราสมมุติอายุหกสิบเท่ากันนี่นะ
ค่ะ
เราดูเหมือนสี่สิบ
เราจะดูสาวขึ้นเราจะดูหนุ่มขึ้น
หนุ่มขึ้นตลอด นะเลยนี่คือเหตุที่ทำให้แพงที่สุดและก็มีการคอร์รัปชันการโกงการหลอก
อืม
มากที่สุด
ต่าง
ถ้าเราไปซื้อในเมืองจีนถ้าเราไม่มีพวกกันจริงๆคุณได้ของปลอมแน่นอน
ๆอืมถ้าไม่มีเพื่อนพ้องในเมืองจีนถ้าไปนี้หงนี้หาพูดภาษาจีนไม่ได้นี่คือคุณอดเลย
ครับ หรือกินรู้แต่ต้องเอาคนที่มีเชื้อไปกินเช่นเราเป็นภูมิแพ้เป็น
ค่ะ
อ่าเป็นภูมิแพ้เป็นไข้หวัดเป็นเชื้อวัณโรคเป็นหืดหอบ ให้กินเลยสองเม็ดอ่าสมมติถ้าเป็นเม็ดนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเทียนโกก็คือกินทีเดียวครึ่งขวด
อ๋อ คือว่าทางเช่านี้เขาก็มาสกัดเป็นเม็ดบ้างเป็นน้ำบ้างอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ครับ เราทานไปเลยแล้วภายในสามชั่วโมงมันจะต้องตัวร้อน
อ๋อถ้าทานปุ๊บภายในสามชั่วโมงคุณมีอาการตัวร้อน
มีอาการเป็นไข้เลย
มีการเป็นไข้เลยเหรอคะ
มีอาการเป็นไข้เลยนั่นคือมันเอ่อคือร่างกายเราเนี่ย ขบวนการฆ่าเชื้อโรคมันจะปล่อยความร้อนเข้าไป
อืม
นะพอเจอเชื้อโรคปล่อยความร้อนทำให้ร่างกายเราร้อน
ค่ะ
เพราะถ้าคุณกินแล้วตัวร้อนคุณอย่าไปตกใจไม่ต้องไปกินยาอะไรอีกแล้วนะ
เออไม่ต้องตกใจไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
นั่นคือ คือขบวนการทำงานของร่างกาย
อ๋อคือ
ที่ต้องตัวร้อนไม่ร้อนไม่ได้ถ้าไม่ร้อนแสดงว่าคุณเจอของปลอม
เจอของปลอมเจอเห็ดถั่งเช่าของปลอมเข้าไปแล้ว
นะเจอของปลอม เพราะ อย่างเทียนโกเนี่ยได้ผสมเห็ดทั้งหมดอยู่หกตัว
หกตัว
นะครับเท่าที่เราได้รวบรวมข้อมูลในท้องตลาดแล้วเนี่ยถือว่าเทียนโกเนี่ยได้ผลมากที่สุด ตอนนี้นะได้ผลมากที่สุดแต่ว่าคำว่าได้ผลมากที่สุดคือท่านต้องทนต่อภาวะที่จะเกิดขึ้นถ้าท่านเป็นโรคติดเชื้อแน่นอนคุณจะต้องตัวร้อน
ค่ะ ตัวร้อน
นะครับมีอาการตัวร้อนมีอาการผิวแห้ง
ค่ะ ผิวแห้ง
เพราะมันจะต้องดึงน้ำมันออกไปช่วยในการฆ่าเชื้อโรค
ยังไม่แห้งเท่าไหร่
อาจจะมีอาการท้องผูกบ้างสำหรับคนที่เป็นโรคติดเชื้อเพราะร่างกายเราเนี่ยพอพอช่วงที่ฆ่าเชื้อในร่างกายจะมีการปิดประตูตีแมว
<laughs> ท้องผูก ค่ะ ยังไงคะ
คือมันสั่งแม่เรากินข้าว เราตอนป่วยเราหิวข้าวไหม
ไม่ค่ะ
เห็นไหม มันบล็อกไม่ให้เอาอาหารเข้าไปเพราะอาหารที่เรากินเข้าไปก็ไปเพิ่มพลังเชื้อโรคเหมือนกันเพราะเชื้อโรคกินอาหารเหมือนเราเลย นะมันบล็อกถ้าท่านเป็นเบาหวานเป็นอะไรเนี่ย ผลข้างเคียงอาจจะไม่มีก็แค่เบิร์นร่างกายดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแต่ถ้าท่านเป็นโรคติดเชื้อ
อ่า
นะ
ค่ะ
อาการตัวร้อนเนี่ยต้องมีแน่นอน
อ่า เอาละค่ะ คุณผู้ชมนะคะ รู้ถึงความดีของเห็ดขนาดนี้แล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะ ลูกเกดก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มานำเสนอกันนะคะ นั่นก็คือน้ำเห็ดเพื่อสุขภาพเทียนโกนั่นเองค่ะ ซึ่งก็น้ำเห็ดของเรานี่นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของเห็ดถึง หก ชนิดที่เราได้พูดกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเห็ดชิทาเกะเอยนะคะ
ครับ
เห็ดไมทาเกะเอย เห็ดหลินจือ เห็ดถั่งเช่านะคะ ยามาบูชิทาเกะค่ะ แล้วก็รวมไปจนถึงเห็ดหัวลิงด้วย
ครับ
หก ตัวในนี้มีอยู่ในน้ำ เอ่อ น้ำเห็ดของเราเทียนโกของเรานี่นะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ สนใจ อ๋อ อย่าเพิ่งสิ เราอย่าเพิ่งสนใจก่อน เราดูรู้ถึงวิธีการทานก่อนดีกว่า
ครับ
วิธีการทาน
คือ ก็มีเรามีแก้วตวงเล็กๆนะให้ทานประมาณครึ่งแก้วนะ
ค่ะ แก้วตวงเหรอคะ
เช้า เที่ยงเย็นนะครับคือถ้าเราไม่เป็นโรคเราทานเช้าเย็นก็พอทานเพื่อ
ป้องกันไว้ก่อนได้
เบิร์นร่างกาย
เบิร์นร่างกายไว้ก่อนได้
นะแต่ถ้าเป็นโรคแล้วอาจจะต้องทานเยอะหน่อยอาจจะถึงสามเวลาต่อวัน
อืม ท่านถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าหนูเป็นโรคหอบหืดอะไรต่างๆหนูก็ต้องทานไปเลยสาม
ครับ ครับ ครับขวดหนึ่งก็น่าจะทานได้อยู่ประมาณสักสามวันสามวันถึงสี่วันเอาไม่เกินห้าวันพยายามให้หมด
ใช่ไหมคะ ขวดหนึ่ง พยายามให้หมดภายใน
ครับ
ห้า วัน
ครับ
นะคะ ก็คุณผู้ชมรู้ถึงคุณสมบัติของเห็ดนะคะ ดีๆอย่างนี้แล้ว เห็ดเนี่ยในโลกของเราเนี่ยมีเป็นหมื่นๆแสนๆเลยนะคะสายพันธุ์
แต่ว่าเห็ดก็ถูกแยกเป็นเห็ดพิษกับเห็ดไม่มีพิษ
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับ เห็ดพิษก็มีประโยชน์ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะ
ค่ะ
อย่างร่างกายเราเราอ้วนจัดเนี่ยถ้าเราร่างกายเราเข้มแข็งแต่เราอ้วนเนี่ยเรากินสารที่เป็นพิษเข้าไปเนี่ยมันจะเอาน้ำมันมาจับสารพิษและดันออกทางผิว
ค่ะ
นี่คือสังเกตจากหมูป่า
ค่ะ
หมูป่าเวลาเขาอ้วนมากเขาต้องการลดน้ำหนักเขาลงเนี่ยเขาจะไปกินเห็ดพิษทันที
ค่ะ
อ่าแล้วไอ้ น้ำมันในตัวเขาจะไปคอยจับพิษ
ค่ะ
ดันออกมาทางผิว
อ่า
อ่านี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไอ้ของมีพิษไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ใช่ ถูกนะคะ
คนที่เข้าใจเรื่องคุณของยาเนี่ยในการปรุงยาก็จะรู้เรื่องนี้ดีครับ
อืมนะคะเอาละค่ะ หนุ่มๆสาวๆหรือคุณแม่บ้านคนไหนนะคะ ที่กำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆที่เรากล่าวถึงวันนี้นะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆไว้ด้วยละกันนะคะ กับน้ำเห็ดเพื่อสุขภาพเทียนโกค่ะนะคะ ก็ง่ายๆทานแค่วันละสองครั้งเช้าเย็นก็ได้นะคะ ป้องกันไว้ก่อนค่ะนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ คุณผู้ชมก็ติดต่อมาได้ค่ะ ทางเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเอาล่ะค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อยากจะ